สวัสดีครับ หลายคนที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วก็อาจจะรู้อยู่แล้วผมอะไรยังไง <laughs> แต่ว่าหลายคนที่ยังไม่เคยติดตามนะครับ ต้องบอกว่าช่องผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ คือช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาการเงินนะครับ ชื่อบริษัท Antonio Attorney นะฮะ เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินและก็กฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องนี้เราก็จะพูดกันถึงในเรื่องของการเงินนะ การกู้เงิน การแก้หนี้นะครับ รวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันนะ คุณน้อยว่าติดค้าง ติดค่างวดรถแล้วเขาโทรมาทวงแล้วเราไม่รับสายเราจะไม่เสียค่าทวงถามให้ใช่เปล่า เพราะไม่รับสายเห็นคนในกลุ่มบอกมาแบบนี้ ไม่หรอกครับ บางที บางทีมันก็ บาง บางทีมันก็ เอส เอ็ม เอส มาครับ <laughs> เออ บางทีมันก็ เอส เอ็ม เอส อุ๊ย คุณอย่าไปซีเรียสเลยครับ ค่าทวงถามแค่สองร้อยเปล่า เออ อย่าไปซีเรียสเลยครับ อืม แต่ แต่ผมว่ามันก็ เอส เอ็ม เอส มาแหละ <laughs> เออ เดี๋ยวมันก็ เอส เอ็ม เอส มา หรือไม่ คุณไม่นั่น เดี๋ยวมันก็ส่งจดหมายมาก็โดนอยู่ดีอะครับ อืม คุณโรโตแมนบอกว่า กรณีที่เรามีคอนโดสองหลัง หลังแรกพักอาศัยอยู่ปัจจุบัน หลังสองปล่อยเช่า ชื่อที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ตามทะเบียนราษฎร์อยู่ที่หลังที่สอง จากข้อมูลหมายยึดจะต้องทำการยึดจากทะเบียนราษฎร์คือหลังแรกก่อนใช่ไหม อยากทราบระยะเวลาโดยประมาณของกระบวนการข้างต้นครับ ว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วันขอบคุณครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวต้องแยกนี้ก่อนนะครับ เอ่อ ต้องให้ข้อมูลผมเพิ่มนะ คือ คือพูดง่ายมีคุณโรโตแมนเนี่ย มี มีคอนโดสองห้อง ห้องแหก ห้องแรกเนี่ย ไม่ใช่ห้องแหก <laughs> ห้องแรกเนี่ยอยู่อาศัยเอง ถูกไหมครับ อ่า ห้องสองคือปล่อยเช่า อ่า แต่ว่าชื่อ ชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ย คืออยู่หลังที่สอง ถูกไหม อ่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมายยึดจะมาหลังไหน มัน คือหมายยึด คืออย่างนี้ ถ้าคุณโดนฟ้องไม่ว่าจากใครอะไรยังไงก็ตามเนี่ย เขาจะส่งไปที่ทะเบียนบ้านคุณ นะ ก็คือส่ง ส่ง ส่ง ส่งหมง ส่งหมายไปที่หลังที่สอง นะครับ แต่การที่เขาจะยึดมันไม่เกี่ยวนะ สมมุติว่าคอนโดหลังแรกที่คุณอยู่คุณผ่อนไม่ตรง แต่หลังที่สองคุณผ่อนตรง เขาก็จะมี เขาก็จะมีหมายยึดไปที่หลังที่สองตามทะเบียนบ้าน แต่เขาก็จะไปยึดคอนโดหลังแรกไง <laughs> เข้าใจไหม เอาแยกสองประเด็นนะ คือพูดง่ายคือคุณเป็นหนี้เสียห้องไหนเขาก็ไปยึดห้องนั้นแหละ แต่หมายอ่ะมันจะไปตามทะเบียนบ้าน เออ นะครับ จะไปตามทะเบียนบ้าน เท่านั้นเอง นะ ไม่ใช่ความหมายคือจะต้องทำการยึดจากทะเบียนราษฎร์คือหลังแรกก่อนใช่ไหม เพราะชื่อ เอ่อ หลัง หลังแรกคุณ หลังแรกคุณไม่มีชื่อทะเบียนบ้านใช่เหรอ เอาเป็นว่างี้ดีกว่า เขียนข้อมูลไม่ชัดดีกว่า สรุป สรุปผมสรุปใจความได้อย่างงี้ก็คือ ชื่อคุณเนี่ย ทะเบียนบ้านคุณเนี่ยนะครับ อยู่ในห้องที่สอง อ่ะ หนี้เสียห้องสอง เขาก็ เขาก็ยึดห้องสอง อ่า หนี้เสียห้องสอง เขาก็ต้องยึดห้อง เขาก็ต้องยึดห้องสอง ยึดที่มันหนี้เสียเลยครับ แต่ว่าหมายอ่ะ เอา เอาว่าหนี้เสียไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะ ไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวคนอื่นจะงง เอาว่าใครก็ตามที่ฟังผมอยู่เนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นหนี้อ่ะ คุณเป็นหนี้แล้วคุณเป็นหนี้เสียเนี่ย ถ้าคุณถามว่าเขาจะส่งจดหมายมาที่ไหนอ่ะ สมมุติว่าคุณอยู่บ้านที่กรุงเทพ แต่ทะเบียนบ้านคุณอยู่จังหวัดสกลนครอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะส่งไปที่สกลนครเนี่ย แล้วส่งไปที่สกลนคร อ่า ส่งตามทะเบียนบ้านนะครับ ส่งตามทะเบียนบ้านนะครับ อ่า อย่างนั้นดีกว่านะฮะ อืม นะ ส่วนคุณโรโตแมนบอกว่าหนี้เสียห้องสองก็ผมตอบนี้เรียบร้อยนะ ตอนนี้ตอบคำถามต่อมาคือว่าอยากทราบระยะเวลาโดยประมาณของกระบวนการข้างต้น ก็คือในหลักการทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นหนี้เสียเราจ่ายเขาไม่ตรงเนี่ยนะฮะ เขาก็ เอ่อ แต่เอาเป็นว่าภายในสามเดือนถือว่าผิดนัดนะครับ พอเลยสามเดือนไปแล้วขึ้นเดือนที่สี่เขาอาจจะมี <coughs> โนติสมาหาเราว่าขอยกเลิกสัญญาการผ่อนระหว่างคุณกับแบงค์เรายกเลิกแล้วเพราะคุณทำตามสัญญาไม่ได้นะก็พอมีโนติสมาปุ๊บก็แปลว่าเขาพร้อมที่จะฟ้องคุณละนะครับก็หลังจากโนติสประมาณสองเดือนถ้าเร็วสุดก็จะมีหมายฟ้องไปมีหมายศาลไปนะครับพอฟ้องเสร็จอ่ะคุณสู้ไม่ได้เขาก็พิพากษาพิพากษากว่าจะออกคำบังคับยึดคอนโดไปขายทอดตลาดนับจากวันนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งอ่าประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งครับคุณทิพย์บอกว่าตอนนี้ผมขึ้นรถไปแปดปีแล้วคืออะไรผมขึ้นรถไปแปดปีแล้วบริษัททวงหนี้ยังโทรมาให้ผมส่งส่วนต่างผมต้องทำยังไงบ้างครับอ๋อคืนรถอ๋อคืนรถเนี่ยไม่ขึ้นรถผมเลยงงเอ่อพี่ก็ปล่อยให้มันทวงไปดิ <laughs> ไปจ่ายทำไมอ่ะจะจะจ่ายไหมล่ะครับอยากจะจ่ายไหมล่ะถ้าไม่อยากจ่ายก็อยู่เฉยๆก็รอเขาไปฟ้องอ่ะก็รอเขาไปฟ้องอ่ะถ้าถ้าความเข้าใจผมแปดปีน่าจะหมดอายุความแล้วล่ะครับก็ไปฟ้องคือถ้าเกิดโดนฟ้องนะถ้าเกิดโดนฟ้องติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio ได้หรือเบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า ได้เผื่อผมจะจะช่วยอะไรพี่ได้แต่พี่ก็ต้องจ้างบริษัทผมนะ <laughs> เออเอาเอาเอาเป็นว่าคุยกันก่อนก็ได้ครับแต่ว่าถ้าโดนฟ้องอ่ะมันก็ต้องมันก็ต้องคุยเรื่องต้องต้องให้ทีมทีมทีมกฎหมายของออฟฟิศผมดูนิดนึงอ่ะว่าขาดอายุความยังถ้าขาดอายุความก็อาจจะไปสู้ก็หลุดเลยครับก็เสียตังค์ให้พวกผมนิดๆหน่อยๆอ่ะเออนะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่จ่ายก็อยู่เฉยๆรอเขามาฟ้อง เอ่อ ลูกค้าหลายคนชอบแบบว่า บางคนตลกอยู่นะ แบบไม่ได้ว่าพี่ฟริกนะ เดี๋ยวเอาหน้าออกเลย เขาเรียกว่าไง ไม่จ่ายหนี้ไม่จ่ายเลยเลยอ่ะ จะไม่จ่ายหนี้มาหลายปี แล้ววันดีคืนดีขายหนี้ไป ไปให้บริษัทบริหารสินทรัพย์ โทรมาทวงหนี้ โทรมาไลน์มาหาผม จะทำยังไงดีเนี่ย อุ๊ย บอก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้ คุณไม่จ่ายหนี้กับธนาคารมากี่ปีแล้ว สองสามปี อ่า แล้วพอเปลี่ยนมันเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ เป็นอะไรเนี่ย คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณก็ทำตัวเหมือนเดิมไปดิ คุณไม่อยากจะจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายเหมือนเดิมไปดิ มันเป็นเดือดร้อนอะไรอ่ะ คุณแม่หวายบอกว่าถ้าเราผ่อนรถมือสองอยู่แล้วผ่อนไม่ไหวต้องการเปลี่ยนชื่อให้คนอื่นผ่อนรถต่อมีขั้นตอนยังไงบ้าง ก็ไอคนที่จะเปลี่ยนชื่อก็ไปคุยกับไฟแนนซ์เลยครับ หลักเกณฑ์เนี่ยผมจำไม่ผิดนะ น่าจะต้องเสียค่าเปลี่ยนสัญญาประมาณ สามถึงห้าพัน แล้วก็ต้องจ่ายค่างวดล่วงหน้าสองงวด แล้วเขาก็จะวิเคราะห์ว่าคนนี้จะกู้ผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านเขาก็เปลี่ยนสัญญาให้คุณ แค่นั้นเอง คุณกิ๊บเก๋ผมไม่ได้จ่ายบัตรเครดิตมาหกเดือนแล้วครับ กี่เดือนถึงจะติดบูโร คุณติดตั้งแต่ <laughs> คุณติดตั้งแต่ คุณติดตั้งแต่หกสิบวันแล้วล่ะ คุณติดตั้งแต่สองเดือนที่คุณไม่จ่ายแล้วล่ะ เออ ถ้าติด ติดขึ้นหกสิบวันนี่ก็ถือว่าประวัติ อย่าใช้คำว่าติดเลย ถือว่าประวัติในเครดิตบูโรไม่ดีดีกว่า นะ ถือว่าประวัติในเครดิตบูโรไม่ดีดีกว่า อืม ติดตั้งแต่สองเดือนแล้วครับ ประวัติไม่ดีของคุณนะครับ เออ ไม่ ติดแล้วตอนนี้ไปเช็คบูโรดูดิ มันไม่ คือคำว่าติดบูโรมันไม่มีไง แต่เราชอบติดกันคำนี้ติดเครดิตบูโร คือประวัติเครดิตบูโรคือมันก็จะติดไม่ติดคือไง มันก็บันทึกไว้ดีไม่ดีนะ มันก็จ่ายตรงก็จ่าย ก็ถือว่าจ่ายไม่ตรงก็ไม่ตรง เขาก็ถือว่าเก็บประวัติทั้งดีและไม่ดี แต่ถือว่าไม่ดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดจ่ายไม่ตรงหกเดือนนี่ <laughs> ตั้งแต่สองเดือนแรกก็ถือว่าไม่ดีแล้วครับ คุณฝนกรณีแบงค์ที่หนึ่งกำลังอายัดเงินเดือนแล้วแบงค์ที่สอง สาม สี่ ลักษณะการเรียงคิวอายัดเงินเดือนเราเป็นอย่างไรคะ และแบงค์จะเริ่มคิดดอกเบี้ยเราตั้งแต่เมื่อไหร่คะ โอเค ตอบเป็นประเด็น คือถ้าโดนอายัดเงินเดือนแล้วขึ้นอยู่กับกรมบังคับคดีฮะ เขาจะ เขาจะเอาเงินเดือนที่เขาอายัดของคุณน่ะ สมมุติว่าเงินเดือนคุณ สามหมื่น อ่า เขาอายัดไปหมื่นนึงใช่ไหม ขึ้นอยู่กับว่าไอ้หมื่นนึงที่เขาอายัดอ่ะ เขาจะเอาไป ไปแบ่งให้ใคร หรือว่าเรียง เรียงคิว ให้ ให้ ให้หมดเป็นบัตรๆไป อันนั้นขึ้นอยู่กับกรมบังคับคดีเขาละครับ แต่คุณไม่ต้องกังวลหรอก คุณก็ คุณก็โดน คุณก็โดนอายัดเท่านั้นแหละ ไม่โดนอายัดมากกว่านั้นหรอก นะ โดนอายัดเท่านั้นแหละ เงินเดือน สามหมื่น ก็โดนอายัดหมื่นนึง แค่นั้นแหละ ไอ้หมื่นนึงเนี่ยมันจะไปจัดสรรปันส่วนกันยังไงก็ว่ากันไป ขึ้นอยู่กับกรมบังคับคดีเขานะครับ อืม คุณฝนนะ ขอบคุณค่ะ ครับผม อย่างที่บอกคุณฝนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะไปเกลี่ยกันยังไงนะฮะ เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีเขาเป็นคนไปเกลี่ยเอง อืม สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ไปทานข้าวแล้วครับ สวัสดีครับ